สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไก่กามากมาย
ไก่กามาไหม
อ่าแน่นอนวันนี้ไม่ได้อยู่กันสองคนนะจ๊ะอยู่กับนักแสดงจากละครเรื่องตราบาปสีชมพู
ตราบาปสีชมพู
เฮ้ยชมพูแบบว่าเออ
เปิดมานะโลกชมพู
ฟูมากเลย
สดใสมาก
สดใสมากมายอ่ะสวัสดีค่ะแขกรับเชิญทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีค่
บสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อยากนั่งอยู่ในหัวใจ
ะ
เออ
โอ
เดี๋ยว้ก่อน
ค่ะ
ลืมอะไร
ไม่ลืมอะไรค่ะ
แนะนำตัวเอง
อ่ะแนะนำตัวเองนะเดี๋ยวพิธีกรเดี๋ยวพี่เขาแนะนำตัวก่อนแล้วเดี๋ยวให้แขกรับเชิญแนะนำตัวนะคะอ่ะตอนนี้นะอยู่กับน้องแพมจีแสนสดคนกรอ
ไม่แนะนำ
เออ
ยนะจ๊ะ
เล่นใหญ่ซะขนาดนี้
อันนี้มั้งอะ
เอาสู้เขาครับ
ต่อไปเจ๊เดี่ยวค่ะ สุภาพ
ขยับได้เบาๆกลัวกระดูกเบี้ยว อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวธรรมเนียมของเราให้แขกรับเชิญของเราทักทายคุณผู้ฟังแล้วก็แฟนๆทาง
แล้ว ค่ะ
เอฟ สาม ที่อยู่ทางบ้านกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบัวนรินทิพย์ค่ะ ต้องมีท่า
เออน่ารัก
เลย
เป็น
น่ารัก
สิอ่ะเอาสิอ่ะคุณ
สวัสดีครับพลนวัฒน์ครับไม่มีท่าครับผมมีแต่ใจครับผม
เออ แค่นี้ก็ละลาย
อยากเอา
โอเคครับสวัสดี
ไม่ อยากคว้าไป
อะไร
อ่ะ
สวัสดีครับผมการ์ดพิรภพนะครับ
อ้าวเท่เท่เท
อ่า
เขาเอาคิวมาจากไหนเนาะ
่
ครับผม
จะอยากได้ดูคิวจะจะไม่มีเลย
เอาแบ่งกัน
อันนี้
แบ่งให้ไหมครับ
สาขาย่อยหรือเปล่าครับ
ครับผม
อ่า ต่อไปเลยค่
อีกท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะกิฟซิรีนา
ะ
เอ้ย
ชนะเลิศอ่ะ
ดีมา ก
มองลง
ร้ายร้าย ร้ายร้ายอ่าอย่างนี้เรา
เอ อสีชมพูมาแรง
อ่ะ
ครับผม
ยังไงตาฉันเหรอ
ใช่ค่ะของการเจ๊เดี่ยว
อย่า ลืมมากเอาเงี้เล่าเรื่องตราบาปสีชมพูทำไมต้องเป็นตราบาปสีชมพูคะ
อ่า
เป็นสีม่วงได้ปะ
เออ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าสีม่วงก็จะเป็นเป็นผมกับ
สองคนนี้
นี่ครับผมสองคน
กับพล
จริงหรือเปล่า
มันจะจบแบบนี้
จริงหรือเปล่า
ไม่ได้ทำให้ดูทำให้ดู
นี่นี่นี่อย่าหลอกคนแก่นะพี่แซคอะ
ใช่ไหมจ๊ะ เฮ้ย
อุ้ยดิฉันเขิน
แฟนคลับขา ขอซูมลองซูมตาของ พล ฉันก็
เออ
เช้าเช้าฉันจำชื่อใครไม่ค่อยได้ เอางี้อะคำถามของเราดีกว่าทำเป็นที่มาที่ไปของตราบาปสีชมพู
สีชมพู
ก็มันเกิดมาจากอ่าความรักที่ไม่ถูกต้องของรุ่นพ่อรุ่นแม่
อ่า
แล้วมันก็ส่งต่อมาถึงรุ่นลูกนะฮะ
อืม อื ม
ซึ่งพัสมันทำให้อ่าตัวพัสกรตัวผมเนี่ยเอ่อมีมีปมมีปัญหาผมแล้วก็ในวันหนึ่งที่เจอกับตัวนางเอกเนี่ยเขาก็จะแบบว่าทำให้โลกสีชมพูของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปมีตราบาปเข้าไปแทนที่เอ่อโลกสีชมพูของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
อืม
อืม คนแบบว่าใสๆไงโลกเขาสดใสแต่อันนี้เอาความแปดเปื้อนไปใส่
ใช
ถูกต้องครับ
่
อึมครึม
เออ
ครับ
เราล่ะ มีตราบาปสีชมพูอะไรอ่าที่มาที่ไปของเรา
ครับผม อ่าที่มาที่ไป
เออสองคน
เราสองคนก็เป็นเพื่อนของพระเอกครับผมเพื่อนของพัสกร
ใช่เราเป็นแก๊งเดียวกันค่ะ
อ่าจริงๆจะมีคนหนึ่งฮะเป็นชื่อคทา
อ๋อ อืม
ครับผมก็สี่คนนี้ก็
สนิทกันตั้งแต่เด็กอะค่ะ
เป็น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 เพื่อนเป็นเพื่อนรักกัน
ใช่ก็ มันเป็นรักหลายเศร้าเพราะว่าเราชยาเนี่ยแอบชอบพีท
ใช่
อืม
อ่า
อืม
ส่วนพีทชอบกิ๋ว
อ่าไม่ใช่พี่แอบชอบ
อ๋อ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 
อันนั้นต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องแล้วล่ะค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวจะเปลี่ยนสีค่ะ
อ๋อต้องต้องเรียงใหม่ผมเนี่ยแอบชอบชยา
อ่
ใช
ส่วนช่ยาเนี่ย
า
ชอบพี
แอบชอบ
อ่าชอบ
ท
พีท
พีท
ค่ะ
พีท
ชอบนางเอก
อ๋
ครับผม
อืม
อ
แล้วนางเอกชอบไหม
อ่า
ชอบสิคะ
เออ
แต่เราจะแบบปากแข็งเลยเนาะเราเป็นผู้หญิงอ่ะจะไปบอกว่าอุ้ยชอบจังเลยชอบเธอชอบเธออย่างเงี้ยไม่ได้ไม่ถูกไม่ถูก
ใช่แต่ว่าเราจะรักกันแค่แบบกุ๊กกิ๊กแค่นี้ไม่ได้เพราะว่าชื่อเรื่องมันก็บอกอยู่แล้วว่าตราบาปสีชมพูมันก็ต้องมีเรื่องราวเข้มข้นมีปมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม
อืม
ที่เกิดขึ้นอีกมากมายไม่ได้มีแค่แค่เรื่องเดียว
อ่า
อืม
ใช่ต้องติดตาม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราจะไปเข้มข้นกันต่อแต่ก่อนที่เราจะไปถลำลึกมากกว่านี้
ค่ะ
เจ๊ขอแจกก่อน
อ๋อมีมาแจกอีกแล้ววันนี้แจกอะไรเอ่ยบอกก็จะเดียว
เอ อ เจอหน้าฉันจะต้องมีของแจกให้แฟนคลับวันนี้เราจะมาแจกบัตรชมภาพยนตร์ Major Cineplex
อื ม
อ่า
เออ แจกน้อยๆไม่เอา
ค่ะ
แจกไปเลยคนละสี่ใบจำนวนสามรางวัล
โอ้
โอ
พาครอบครั้วพาแก๊งได้ยกแก๊งอย่างเงี้ยไปชม
อ่า
เออ
เออ คำถามเลยว่า โรคสีชมพูของคุณคืออะไรแบบไหนอุ้ยอธิบายมาง่ายๆโลกสีโลกสีชมพูของฉันอยู่ในป่ากล้วยอย่างเงี้ย
อ่า อืม เอ๊ะ ทำไมอยู่ในปากกล้วย
ทำไมต้องปากกล้วยครับ
ที่บ้านที่บ้านปลูกกล้วยไง
อ๋อ
เป็นสวนกล้วยอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะแบบอุ้ยไปหากล้วยกิน
อ่า
อ่า
เดี๋ยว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 เก็ตอะไรคะ
อ๋อ
นี่คือจะ
อิ่มท้องไงคะ
อ๋ออิ่มน้องใช่ไหมก็ได้ตัดกล้วย
อยู่ท้องอยู่ท้อง อ๋อ
อย่างเงี้ยคุณก็ตอบมาได้แบบสวยๆฉันอยู่ปหนึ่งไปหากล้วยกินอย่างเงี้ย แต่ตอบแค่นั้นไม่พอติดอย่าลืมติดแฮชแท็กว่า
แฮชแท็ก
ตราบาปสีชมพู
ตราบาปสีชมพู
ถูกต้องติดกันเข้ามาเยอะๆนะฮะแล้วก็ตอบคำถามมารับไปเลย
เออ อ่า
อืม
ได้เอาเป็นว่าเดี๋ยวถามถึงบทบาทของแต่ละคนที่ได้รับกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างแต่ละคน
ครับผม
ค่ะ
อืม
เริ่มจากใครดีเอ่ย
อ่าเริ่มที่พีทก่อน
อ่าพีท
อ่า
ตัวคือเป็นตัวปัญหาของเรื่อง
ใช่
อ่า
<laughs> ครับผมรับบทเป็นภัสกรครับก็อย่างที่บอกว่ามีปมปมก็คือเป็นเอ่อเป็นคนที่ถูกเลี้ยงมาโดยการที่แบบว่าขาดความรักซึ่งจะ
อืม
อืม
ต่างกับตัวกิ๋วที่เขาแบบว่าครอบครัวนี้ขนาดเขามีแม่แค่คนเดียวแต่คือแม่เนี่ยเป็นตัวแทนของพ่อกับแม่ทำให้
อ่ะเธอมีแม่หลายคนเห่รอ
ใช
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
อ่ะต่อเลยค่ะ
คือขาดความรักทำให้ทำให้มีปมครับมีปม
อ่าครับผม
ทำให้เกิดเป็นพฤติกรรมที่แบบก้าวร้าวต่อต้านพ่ออะไร
เลี้ยงไปเตะไปค่ะ
อืม ร้ายเครียดแค้นได้ข่าวว่าละครเปิดมาครั้งแรกนี่โห
ครับ ใช่
ร้ายเป็นผู้ชายแบบ เต็มไปด้วยความอาฆาตมาตร้าย
ใช่ครับ
ดราม่าสุดๆได้ข่าวว่าประเดิมเลยเป็นพระเอกเรื่องแรก
สุดๆเลยครับ
อ่
ครับ
อืม
า
เป็นไงคะพระเอกเรื่องแรก
ก็กดดันครับเพราะว่าเราก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็แบบว่า บทเนี่ยมันค่อนข้างที่จะห่างตัว
อืม
อย่างที่บอกคือมันตรงข้ามกับผมทุกอย่างเลยอะ
โอ้โหย
ตัวละครตัวเนี้ย
เหรอ
นะ
โอ้ยไม่อยากจะเมาเลย
ทีมเดียวกัน เหรอ
เออเอาเจง ก็ได้ข่าวว่าบอกว่าเครียดมาก
อืม
เล่นละครไปเล่นมาเอากลับบ้านไปด้วย
อืม ใช
ขน character นั้นไปด้วย
อืม่ใช่ครับ
อืม
เป็นไง
ใช่คือเป็นเป็นเป็นฉากที่ทะเลาะกับพ่อครับแล้วคือเหมือนมันเหมือนเราลงลึกลึกลึกมากครับแล้วพอพอคัดปุ๊บมันยังไม่หลุดก็ขับรถกลับบ้านไปร้องไห้ไปอย่างเงี้ย
อืม อืม อุ้ย
ดราม่า
เออควรจะมีคนปลอบนะทีหลังอ่ะ
ครับ
เอาไลน์มะ
อืม
เอ้ยมีไลน์นะเอาก็ได้นะพี่จะเป็นคนชอบ
เออ
เออ
ปลอบ
มองนี่เลขที่บัญชี
เออ
เออเออ
ไม่เอาไลน์เอาเอาเลขบัญชีดีกว่า
ทำไมรู้ เมา
เดี๋ยว
อ่ะ
อ่ะมาฝั่งด้านของเรากันบ้างนางเอกของเราไปไม่ถูกเลยค่ะคุณบัวขา
ชอบ
อ่ะ
ค่ะก็เรื่องนี้รับบทเป็นกิ๋วค่ะหรือว่ากังสดาลคือ
อืม
ตามชื่อเลยค่ะเป็นผู้สวยโลกสีชมพูเพราะว่าถูกเลี้ยงมาได้รับความรักมาอย่างดีเพราะว่าแม่เลี้ยงมาคนเดียวแต่ว่าเหมือนแม่เนี่ยเป็นทั้งแม่ทั้งพ่อแล้วก็ได้รับความรักมาเราก็เลยเป็นเป็นคนที่โตขึ้นมาแล้วจิตใจดีคิดดีแล้ว
อืม อืม อ๋อ ค่ะ
อืม
ก็
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เวลา หาทำไมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เบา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 
ทำไมล่ะไม่
คอรัสคอรัสเหมือนแบบว่าอืมจริงเหรอื
อ ม
อืมอย่างนี้ ใช
เห็นด้วย
่ แล้วก็ อ่ะไปไม่ถูกเลย <laughs> แล้วก็พอเหมือน
ค่ะ
เรามาเจอกับเขา คือเราเป็นคนที่เวลาอยู่กับใครเราทำให้ให้โลกคนนั้นมีความสุขอะ แล้วพอเรามาเจอเขาแล้วเขาเป็นผู้ชายที่มีปมอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้คนนี้น่าสงสารจังเลย
อืม
เราอยากจะแบบเหมือนทำลายกำแพงของเขาที่เขาสร้างปมขึ้นมาทำให้เขาแบบเออมีความสุขสักทีเถอะ
อืม อ๋อ อยากช่วยอยากช่วย่มีความสุข
ใช ใช่ค่ะ
แต่ไปไปมามา
ไม่ค่ะเขาก็
ไม่ช่วยเราเลย
ทำลายล้างเราสุดพลังเลย
ใช่ครับ
ทำลายโลกสีชมพูของเรา
ใช่ค่ะ
อืมร้ายเลวอ่ะ
อืม
อุ้ย
นะ
ลายเลว
ใช่
ลายลายลายแรงหรือเปล่าครับอ๋อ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 
ไม่ไม่ไม่ในละคร อินไงอินได้ข่าวว่านี่ไปดูในพันทิปเปิดมาหูด่าแบบว่าหูน่าแบบทำไมดราม่าอย่างนี้ทำไมรุนแรงเป็นผู้ชายที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นผู้ชายอาฆาตอ่ะ
อ๋ออินอินอิน อ่า อืม
ใช่
อ่ากัดฟันด้วย
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ใช่
โอ้ย
ยิ่ง นี่บอกว่าบอกเลยว่ายิ่งจัดรายการไปฉันกลัว
กลัวอะไรคะ
สักพักคนจะโดนมากระทืบฉัน
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวครับบอกแล้วมันตรงข้ามกับผมบอกแล้
โอ้โ
อ๋อ
ว
อ๋
จริง
หย
อ
นี่จะบอกได้นะอยากทำอะไรใช้ให้เจ๊นอนตรงนี้ก็ได้กระทืบเลยนะ
เอ้ ย
เจ๊นอน เอามาคนนี้ดีกว่า
พีชีพแล้วด้านหลังของเรา
ครับผมการ์ดนะครับรับบทเป็นคริสนะครับในเรื่องก็จะเป็นคนที่มี character ที่ อ่า friendly แล้วก็
อืม
คือง่ายๆเป็นคนดีอะครับ
อืม
อืมแค่ง่ายๆคำเดียวจบคนดี
อ่า
เออ
อ่าคนดีสองพันสิบแปด
อ่า
แฮชแท็กให้ด้วย
ติดแฮชแท็กไปนะคะคนดีสองพันสิบแปด
<laughs> ครับผมแต่ว่าตัวนี้จะมีพัฒนาการที่ น่าจับตามอง อยากให้ติดตามกันจริงๆ
อ่า
อืม
เพราะว่า อ่า จากดีๆ จะเริ่ม
แล้วทำไม
อ่าจะมีประเด็นบางอย่างที่ทำให้เราเริ่มเริ่มเปลี่ยน
เออ
อ๋
อ่าเริ่มแบบ
เออ
อ
ทำเสียงขรึมด้วย
แข็งกร้าวขึ้น
เออเออ
อะไรอย่างนี้
บอกเลยว่าเรื่องนี้ต้องดูทุกตอนเพราะ
ต้องไปดูนะ
ใช่ครับ
ว่า การดำเนินเรื่องเนี่ยไวมาก
อ่าครับ
ใช่
ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะแบบโชะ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 แบบว่าสะใจอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
ใช่
อ่ะ
แล้วไงคะ
ท่านชายของเรา
ค่ะสำหรับหนูนะคะรับบทเป็นปวีชยาค่ะหรือว่าชยาก็ในเรื่องก็จะ fierce fierce ค่ะแบบว่าเป็นคน
เดี๋ยวไปว่าไง
เฟีย
เปียเนี่ยแปลว่าอะไรนะ
เฟียคืออะไรครับ
fierce fierce ไงคือออกตรงตรง
เจ๊เจ๊ตามไม่ทันค่ะคนละรุ่น
อ่าเป็นคนแบบตรงตรงแรงๆ
จับจับอะไรอย่างเงี้ยครับ
จับ
จับจับอ่าก็
จั บ โอ้
อ๋อ
พูดเลยตรงๆอ่า
โหจับจับ
เฟีย
เป็นไป
สับใหม่
แล้วไง
ก็ รักแรงเกลียดแรงค่ะก็แต่ว่าเราก็รักเขาแรงมากแต่เราก็เกลียดเขาแรงมากใช
อืม
อืม่
อ๋อ
อืม
นี่คือเราแอบชอบเขา
ใช่ใช่ค่ะใช่เขารู้นะเขารู้
แต่ แต่เราเยโลกสวยคนเนี้ย
ใช่
อืม
มาแย่งของของเรา
ไม่ใช่แค่
เออ
มันเหมือนมันแย่งความรัก
สีเสื้อก็รู้แล้วป้าเนี่ย
ฮะ
ดูเซ่ขาวดำ
เราเป็นคนดีไงคะ
เออตีกันเลยค่ะ
เราจะทำไง เขาไม่แย่งของของเรา
ใช่เขาไม่ใช่ของของเราเราก็จะจากใสๆแบบว่า
เออ
อ่า
มหาลัยอาจจะแบบ
อืม
อืม
เลเวลเบาๆแต่รอ
อืม
อืม
ดูตอนโตขึ้นเราจะมีหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อุ้ยมีอีกมี
อ่
อืม
อีก
โดนแน่นอนกิ๋ว
า
เออ
ดูสิเป็นฉันฉันตอนนี้ฉันไม่ปล่อยไว้หรอก
ใช่ค่ะ
นั่งอยู่ข้างหน้าฉันด้วย
เออ
เออเชียร์เต็มที่เลย
เดี๋ยวอยู่ๆหัวหัวหัวลอย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ใส่เจ๊ตบกัน
เขาเขาเขาในเรื่องเขารักหนู
บิวบิว
อ๋อ
ไง
อ๋อเออเออแล้วเขา
ต้องตาม
แล้ว
เราพวกกันเราพวกกันครับในเรื่อง
อ๋อพวกการเอาช่วยช่วย
อืม
ใช่ครับใช่ครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเนี่ยคิดอะไรกับเขา
อะไรนะฮะ
คิดอะไรกับเขาเปล่า
อ๋อไม่ ไม่มีอะไรครับ
อ๋อเพื่อนกันเนาะ
เพื่อนกันครับเพื่อนกัน
อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่สอง
เหมือนกัน
ยุให้สองคนนั้นตีกัน
เออ
สองคน ตีกันเสร็จแล้วไง
อ่า
อ่ะ
สีชมพู
นี่ฉันก็จะได้คนนี้ไปอย่างงี้
อ๋อ
ตราบาทสีชมพู
เออ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะเข้าถึงเรื่องราวไหนๆเมื่อกี้ก็จิ้นจิ้นกันแล
อ่ะ เออเออจิ้น้จิ้นเอางี้
วเนื้อเรื่องเป็นยังไง
อืม
ดีกว่า
กันบ้างจะจิ้นกันแบบว่า นู่นนี่นู่นนี่กันอีกเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แต่ละ
เออเอออยากรู้ความจิ้นของแต่ ความจิ้น
ทั้ง
คู่
ของแต่ละคู่
คู่
ค่ะ
อ๋ออ่ะคู่แรกก่อน <laughs> เอาข้างหลังก่อน
เอามาเป็นคู่เอาข้างหลังก่อนดีกว่า
เอา
เจ๊เจ๊ชอบข้างหลัง
<laughs> อ๋อโอเคครับ
ไม่ใช่ จะบอกว่าจะชอบคู่หลัง
อ๋อชอบคู่หลัง
แหม
โอเคฮะ
โอ้ย
<laughs> ครับผมก็ความรักของคู่เราก็
อืม
จริงๆมันก็มีอัปเดตทุกๆตอนครับ
อืม
ก็คือจากที่แอบรักกลายเป็นแบบเริ่มเปิดเผยให้เขารู้แล้ว
เปิดเผยความรัก
ใช่ทีเนี้ยก็จะเป็นแบบ ถึงแม้เราจะจีบเท่าไหร่แล้วเขาเขาก็จะไม่ใยดีกับเราก็ตาม
เออเออดูไปดูหน้าเขาหื่นนะถ้าไม่
เราก็ยังเออ เราก็ยังฮะ
ไม่ไม่ไม่
อะอะไรนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไงเขาดูเข้มเข้มไงดูผู้ชายเข้มเข้มดูหื่นๆแบบว่ามึงไม่รักฉันใช่ไหม
อ๋อ อ่า
ฉุดเข้าห้องน้ำมาเลย
เออ
เออ
เออต้องในห้องน้
เฮ้ยมีไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่แสดงว่าอาจจะมีค่ะ
บอกไม่ได้
ต้องติดตามครับผมบอกไม่ได้จริงๆอ่า
แต่มีใช่ไหมแต่มี love scene ใช่ไหม
บอกไม่ได้เออ ไม่อยากหลุดเลย
โอ้
ำต้องดู
ต้องติดตามแต่ว่ามีมีมีให้กันครับมีให้จิ้นกันอ่า
จีนใช่ไหม
ใช่ใช้ความดีเข้าสู้อ่ะนี่ใช้ความดีเข้าสู้
ครับผม ใช่
โอ้ ฉันไม่ใช้แล้วหรอกความดีอ่ะ
ธรรมะชนะ อธรรม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราคู่กันคู่
อย่างเดียว
อ๋อแล้วคู่กันแล้วคู่กันแล้วคู่กัน
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะคู่แรก
คุณน่า
อ่าคู่พระคู่นางบ้าง
ก็อย่างที่ดูตั้งแต่ตอนแรกเลยก็คือเป็นอ่ากิวกับพีเนี่ยจะชอบจะรักกันอยู่จะคือรักกันแล้วอ่ะเออนั่น
อืม
อืม
แหละแต่คือด้วยมีปมอะไรทำให้แบบว่ามีความเกลียดเข้ามาแทรก
อืม ทำไมคุณชอบไปด่าเขาว่าสงสารเขามั้งมา
อืม
ผมเกลียดไงครับเกลียดเลยทำให้ด่า
เดี๋ยวเกลียดเกลียดที่อยากกัดฟันด้วย
เรียน
ครับแต่บาง
แต่จริงๆในใจก็รักเขาไหม
ใช่ยังยังรักอยู่มาตลอดครับ
ใช่
อื
อืม
แต่ถ้าบางแต่ถ้าบางฉากที่แบบว่า
ม
มันไม่มีใครภายนอกหรือว่าไม่คิดถึงเรื่องปมเนี่ยความรักนั้นมันก็จะมันก็จะแสดงออกมามันก็จะเป็นฉากที่ฟินอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นแบบมีความเป็นสีชมพูขึ้นมานิดนึ
เออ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  ถามจริงชอบไหมอย่างเงี้ยแบบผู้ชายแบบ
ง เกลี้ยวกล่อมใจใช่
แสดงความเกลียดฉันเออเกี้ยว
เกลียว
ไหม
กาดใส่ตบแล้วพอตบเสร็จแล้วต้องจูบ
กราด
เออผู้หญิงแบบหลายคนชอบแบบนี้เนาะแบบ
เงี้ย
อุ้ยจริงเหรอ
เฮ้ยชอบ
ไม่ใช่
เออ
แบบผู้ชาย
ชอบ
ส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
ผู้หญิงแบบชอบผู้ชายแบบเกลี้ยวกล่อมใส่อะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
ปาลูกบาสใส่อย่างเงี้ยเหรอ
มันดูแบบมีอะไรไม่ใช่คนดี
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหแต่นี่วิธีการจีบสาวแบบใหม่คือปาลูกบาสใส่หัว
เอาไม้หน้าสามตี
อ๋อ
โอ้
คือจะได้ให้แบบมึนๆแล้วก็อุ้ยอยู่ๆก็อุ้ยฉันชอบเธออย่างงี้
ในเรื่องในเรื่อง
คุณดูสิคะแฟนคลับดูนะคะ หน้าผากของบัว พอโดนพอโดนลูกบาศก์จ้ะ ไม่ใช่ อุ๊ยแต่โลดอะชอบ ตบแล้ว
เออ
ค่ะ
จูบอย่างเงี้ยพี่ชอบนะอย่าทำตาอย่างนั้นใส่พี่
โอ้ยเดี๋ยวจะมีฉากแบบขายของของเขาด้วยแบบเอะอะถอดเสื้อ
เออเออ
อ่
อะไรอย่างงี้
อ่าชม
า
ต้องรอดูต้องรอด
ชมพูเหมือนชื่อเรื่อูงค่ะ
เออเออรู้สึก
นางเอกนางเอกเราก็ไม่เบาเหมือนกันแหละ
ฮะอะไรไม่ได้ถอดเสื้อสิ
ถอดเสื้อมาตั้งแต่ ถอดเสื้อมาตั้งแต่เรื่องเรื่องก่อนหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
นู้นก่อนเป็นพระเอกพอเป็นพระเอกปุ๊บชินแล้วไง
เต็มที่เลยครับ
อืม
เออเต็มที่เลย
ใช่ครับ
ก็เรื่องก่อนๆมันก็ถอดกับอยู่กับผู้ชายอย่างเงี้ยแต่นี่มัน
เออ
บางทีมันก็แบบเอ้ยเขิน
อ่ะ
อ่า
มาก
สรุปแล้วสรุปแล้วถอดกับใครเลิศกว่ากัน
อ่า อะไรนะฮะ
ไม่ไม่อันนั้นจากละคร
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมตอบคำถามกันเข้ามา
แม่ชงเก่งอ่ะ ค่ะ
อ่าโลกสีชมพูของคุณคือคืออะไรคือแบบไหนเป็นแบบ
เออเป็นอย่างไร
ครับผม
ไหนอย่าลืมติดแฮชแท็กเข้ามาด้วยว่าตราบาปสีชมพู
อ่า สีชมพูอ่
เดี๋ยวเราจะมาดู
อืม
า
กันแล้วก็อ่าส่ง
กันเข้ามานะ
ตั๋วเออส่งตั๋วไปถึงบ้านเลย
เดี๋ยวเราคัดเลือกอ่ะ โอเคก็ถามถามถึงนักแสดงของเราว่านี่กว่าว่าอ่าโลกสีชมพูของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างอืม
อืม
อืมของกินค่ะ
อืม
อ่าคนแรกเลยของกินกิฟของกิน
ของกินชอบกิน
เหมือนคนข้างหน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวโมจิ
เฮ้ย
จริงนี่นึกมาไว้แล้วโดนแย่งเฉยเลยโอ้
โมจิซากุระสีชมพูเงี้ย
ชอบของกิน
เออเออยังไงคะ
อ่า
ก็เป็นคนชอบกินก็เลยแบบว่าเออความสุขของเราคือการกินเพราะว่าเป็นคนโมโหหิวอะไรหิวแล้วก็จะ
โอ้ยอ
อืม
โมโหหิวอะไรอย่างเงี้ยแต่กินแล้วก็มีความสุข
ย่าเชียวนะเออ ลากลงไปกินในน้ำเนี่ย
เออนี่แต่แบบว่ากิน
อ่า
ไม่ใช่
อันนั้นอันนั้นอะไรครับ
ไม่ใช่
อันนั้นเขาเรื่องของตัวเอง
อ๋ออันนั้นแมวน้ำใช่ไหมครับอ๋อน่ารักน่ารัก
แมวน้ำเราเป็นแมวน้ำเออ
อ๋อ
แม่พอได้กินแล้วปุ๊บแล้วก็โลกฉันก็ปริ้ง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 อยู่เนาะ
เออ
อ๋
เออ
เฮ้ยแต่กินเยอะแต่ไม่อ้วนเลยหุ่นดีมาก
อ
อิจฉาเขาละเซ
อิจฉาดูนี่กินชิ้นเดียวก็คือแบบว่าเท่านี้เลย
อะไรเลย
ดูแลตัวเองยังไงขอเทคนิคหน่อยค่ะคุณกิฟต์
เออเออ
กิน
ออกกำลังกายค่ะวิ่งวิ่งใช่
อ๋อออกกำลังกาย
วิ่ง
อ่าส่วนใหญ่วิ่งเนาะ
ค่ะ train วิ่งกำลังมาแล้วก็วิ่งอะไรอย่างเงี้
เอ
วิ่ง
ยค่ะ
อ
ประตู
วิ่งกับพี่ตูนวิ่งกับพี่ตูน
วิ่ง ได้เดี๋ยววิ่งเหมือนกันวิ่งราว
วิ่งราว
อ่ะเป็นผู้หญิงบ้าบัว
คนละวิ่ง
อ่า
อ่
บ้าง
โหยนี่ก็นึก
า
โลกสีชมพู
ว่าแบบ โลกสีชมพูของหนูคือ จริงๆคือเวลาเราเห็นของกินแล้วตาเราจะมีประกายขึ้นมาทันทีแบบอื
อืม
อืม
มบริงเหมือนแบบการ์ตูนอ่ะแบบบริงอย่างเงี้ยแล้วทุกคนจะบอกว่าเวลาหนูแบบเจออาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยถ่ายรูปกับของกินทุกอย่างจะเหมือนเปล่งแสงแล้วมีออร่า
เออเออ
อ่า
แล้วก็จะกินแบบอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออนี่คือโลกสีชมพูของหนู
อะไรที่ไม่อร่อยเขาก็กินให้มันอร่อยได้
เล่นใหญ่ไง
ไม่ใช่
เล่นใหญ่อ่ะของพลบ้างโลกสีชมพูของพล
ก็ โลกสีชมพูของผมก็เหมือนแบบว่าได้ทำอะไรที่แบบว่าเราเราชอบอย่างเช่นแบบว่าเล่นกีฬาหรือว่า
อืม
อืม
กินแต่ก็กินไม่ถึงขนาดผู้หญิงเนี่ยกินแบบ
ผู้หญิงเนี่ย
กินแบบกินไม่เลือกเลยโอ้ยโทษโทษโทษ
เดี๋ยวกินไม่เลือก
เฮ้ย ยังไงวะ ยังไงเนี่ย
ร้ายอ่ะ
ฮะ
คนร้าย
ผมคนดีนะครับบอกกันผมคนดี
เออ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 
อืม
ก็ได้ทำในสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยก็ทำให้เรามี
ค่ะ
อืม
ความสุขมันก็จะเป็นโลกสีชมพูของผม
อื มอืมของการ์ดล่ะคะ
ของกายก็จะเป็น ถ้าความชอบของเราเปรียบกับโลกสีชมพูใช่ไหมฮะก็จะ
ใช่
ผมเป็นคนชอบเที่ยวครับ
อืม
อ่า
ถ้ามีเวลาเยอะๆเนี่ยก็อยากไปเที่ยว
อืมแล้วถ้าเที่ยวกับพี่ล่ะ
เอ่อต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเลย
นี่
เที่ยวกับพี่เที่ยวที่ไหนดีครับ
นี่ก็ชงตลอด
โลกสี
จะเป็น
เดี๋ยว
มันจะเป็นตาบาปสีม่วงนะครับผมอันนี้
ทำไมเป็นตาบาปอ่ะทำไมทำไมมันเป็นตาบาปอ่ะ
อะไรนะ
ก็ตระบัดสีชมพูไงก็เป็นตระบัดสี
อ่า
เป็นตาบาปเลยเหรอ
เบอร์
ตาตาบาปเลย
เป็นตาบาปเลยเหรอ
เราลืมลืมไปเถอะ
ครับผมประมาณนั้นครับอ่า
เออนะอืมก็เขาถ้าเขาแต่ละคนก็มีความชอบไม่เหมือนกัน
เหมือนกัน
ครับผม
ไง
อืมก็เป็นสีชมพูของแต่ละคน
เออ อืม อ่ะเอางี้เป็น เชิญชวนชมละครดีกว่าเนาะหลังตอนนี้
อ่าครับ
on air มาได้ครึ่งเรื่องแล้วได้ข่าวเป็นยังไงบ้าง
ก็ โอ้เข้มข้น
เจ้มจนมาก
ครับผมก็คือเรื่องราวมันมันมันเข้มข้นขึ้นทุกตอนนะครับ
ค่ะ ครับ
อืม
ก็อยากให้อยากให้ติดตามกัน
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
ไม่อยากให้พลาดเนอะ
ใช่เพราะว่านักแสดงทุกคนนี่ทำการบ้านมาอย่าง
ก็
ใช่ครับ
กันว่าตอนเนี้ยหลุดเข้าไปในห้องน้ำหรือยัง
เออ
<laughs>
เออ
อ๋อ
เออแต่เข้มข้นจริง
ต้องเข้าห้องน้ำ
ครับผม
ๆแล้วคู่พระคู่นางบ้าง
ฝากนิดนึง
มันก็จะเข้มข้นขึ้นไปอีกครับหลังจากที่เข้มข้นมาแล้วมันจะเข้มข้นไปอีกปมอะไรที่มันยังไม่ถูกเปิดออกมันก็จะถูกเปิดออก
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม
พลิกแล้วพลิกอีก
ใช่คาดเดาไม่ถูกแน่นอน
อ่า
พลิกหลายด้านเลยหลายตลบเลยพลิกหน้าพลิกหลังแบบว่าไม่ตั้งใจไง
<laughs>
อ่ะแล้ว on air ทุกวันไหนบ้าง
ครับผม
On air
on air อ่ะ
วันนี้เป็น
โอเค
คนนี้เลย
รออยู่รออยู่
เขาชอบพูด เขาชอบพูดผิดครับ
อ่ะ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 ว่ามา
อ่ะ
on air ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะเวลา
<laughs>
เวลาหนึ่งทุ่มห้านาทีค่ะ
หนึ่งทุ่มห้านาทีอ่า
และวันศุกร์เวลาหกโมงสี่สิบห้าอ่ะพูดถูกแล้วค่ะ
เอ๊
อย่าลืมติดตามความสนุกความเข้มข้น
อืม
ครับผม
ค่ะ
ตอนก็ตอนนี้แบบกำลังขมวดเข้าไป แล้วจะ
ค่ะ
ครึ่งเรื่องแล้ว
มารู้แบบเปิดเผยความลับด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
เออหอมปากหอมคอ
ต้องคอยติดตามความชั่วของภัสกรค่ะแฮชแท็กเลยค่ะว่าภัสกรคนชั่ว
เนาะ
สองพันสิบแปด
อ๋
อ่
อ่
อ
าตอนคนช่วง
า
แต่ก็แซบอยู่นะ
สองพันสิบแปด
ชั่วอย่างไรก็รัก
เออเอาสิ
เอ๊
เอาเซจริงๆหรือไม่เธอต้องบอก
จริง
เอ๊ะ
ติดตามอ่าวันนี้เราต้องขอ
เสียงหวานเชียว
ขอบคุณแขกรับเชิญของเรา
ขอบคุณแขกรับเชิญทุก
ครับผม
มากนะคะ
ท่าน
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ค่
ค่ะ
ครับคุณพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าคุณผู้ฟังก็อย่าลืมนะคะ ติดตามรายการเราต่อไปได้ ทุกวันอังคารเวลาดีๆแบบนี้นะคะ
ใช่
ก็จะรวนทุกอาทิตย์นะคะ
สลวน
สลวน
งั้นวันนี้ขอขอบคุณด้วยนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะแอร์เอเชียบินคุ้มคุณภาพครบค่ะ
ค่ะ
แล้วพบกับเราได้ใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
ดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ะ
ะ